พี่ๆทุกท่าน ยินดีมากครับที่ได้ขึ้นมากล่าว บางสิ่งบางอย่างจากใจจริง ชีวิตคนเราครับ เราทุกคนเนี่ย ประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นภาระต่างๆมากมาย เรามีมุมคิด มุมในการสื่อสาร เอาสิ่งที่เป็นภาระเปลี่ยนกลับมาเป็นพลังให้กับตัวเราเองได้ไหมครับ เราต้องประสบพบเจอกับสิ่งภายนอกที่เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ แต่อย่าลืมครับว่าสิ่งภายในเราสามารถกำหนดได้ ดังนั้นแล้วอยากจะเชิญชวนให้พวกเราทุกคนครับพลิกมุมคิดในสิ่งที่เป็นภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ให้เป็นพลัง อย่างที่หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือว่า ชีวิตคนเราครับมองไปข้างหน้าเสมอ จริงไหมครับ มองไปสู่เป้าหมายเราขับรถ เรามีใครบ้างครับ มีไหมครับที่ขับรถโดยมองกระจกหลังเพียงอย่างเดียว คนเราทุกคนขับรถไปข้างหน้าสู่เป้าหมายเรามองไปข้างหน้าครับ กระจกหลังเป็นเพียงอดีตที่บอกเราว่าเราทำอะไรได้แค่ไหนแล้วอยากเชิญชวนนะครับให้ พวกเราทุกคนมีกำลังใจมีกำลังใจและก็มีกำลังใจครับในการมองไปข้างหน้าพิชิตมันให้ได้ครับขอบคุณมากครับ